สวัสดีครับกิติครับวันนี้กิติอยู่ใน ตำบลหัวหินอำเภอหัวหิน จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ครับ ตอบโจทย์ครับเพื่อนๆวันนี้กิติเอาที่ดินพร้อมบ้านถือว่า บ้านหลังสวยมากนะฮะเพราะว่าเพิ่งอยู่อาศัยได้ไม่ไม่นานนี่ดูผัง ดูผังก่อนเดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงฮะวิลเลจ วิลเลจเขาน้อยอ่ะเขาบอกว่าเขาน้อยวิลเลจเป็นหมู่บ้าน ขนาดใหญ่นะฮะหมู่บ้านขนาดใหญ่ มีทั้งหมดนี่ผังฮะเป็นผัง ผังนี่ก็คือ ประมาณห้าสิบหลัง นะฮะหมู่บ้านเนี้ยถือว่าเป็นส่วนมากจะเป็นนักของนักท่องเที่ยวของ ของฝรั่งพวก คนไทยที่มีสามีเป็นฝรั่ง ก็มีคนไทยด้วยเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่อาศัยร่มรื่นมากเขาน้อยวิลเลจวันนี้กิติ เอาบ้านน่าอยู่หลังหนึ่งยังสภาพดีอยู่ นะฮะอยู่ข้างหลังนี่สภาพดีมาก มาฝากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจบ้านทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะเพราะว่าในหัวหินเนี่ยบ้านเป็นที่ต้องการยิ่งเพื่อนๆซื้อตอนนี้นะซื้อบ้านตอนนี้นะ คุ้มเลยเพราะว่าราคาตอนนี้ถือว่าถูกอยู่ อ่าเกิดจากโควิดอ่าขายราคาถูกอยู่นะยังซื้อได้อยู่ บ้านหลังนี้อยู่ประมาณสักเอ่อ ประมาณสักสิบปีโครงการขึ้นมาปีห้าสิบสอง สิบกว่าปีนิดเดียวนะฮะสิบกว่าปีเศษๆนิดเดียว โครงการขึ้นปีห้าสองเมื่อกี้ผมไปดูผังแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสภาพของตัวบ้านดีกว่า อันนี้ทางเข้านะครับทางเข้าของโครงการหมู่บ้าน เขาน้อย วิลเลจมีตู้ยามปลอดภัยนี่นะฮะตรงนี้ตู้ยามเข้ามาถึงก็จะมีป้อมยามอยู่รักษาความปลอดภัยอย่างดีมากเลยครับผังอยู่นี่ ผังของโครงการหมู่บ้านเขาใหญ่วิลเลจนะครับอยู่ โหนี่ผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับเราจะถ่ายกันแบบบ้านๆนะฮะเนี่ยฮะบ้านที่ อ่า ที่เราจะขายนะเอาเป็นว่าบ้านหลังนี้นะฮะบ้านโครงการของ เขาน้อยวิลเลจ สภาพ เห็นไหมบ้านยังน่าอยู่เลยอีกอย่างบ้านยังไม่ช้ำนะครับ บ้านยังไม่ช้ำเพราะว่า อยู่ได้ไม่นานเลยครับนะคนอยู่อยู่ได้ไม่นานเลยเจ้าของนะ นะเอาเป็นว่าเจ้าของขายเองนะเจ้าของขายเองนี่คือสภาพบ้าน หน้ากว้างเนี่ยยี่สิบสองเมตร มันเป็นทรงโค้งเนาะ จากเสาไฟฟ้าเห็นไหมเสาไฟฟ้าฝั่งนู้นแล้วก็มีศาลพระภูมิอยู่เนี่ยมันเป็นทรงโค้งมาตรงนี้เสาไฟฟ้าตรงหนึ่งเสา มันจะมีเสาไฟฟ้าตรงนี้อีกเสาหนึ่ง ผมเมื่อกี้ ทดสอบดูแล้วหน้ากว้างเนี่ยยี่สิบสองประมาณยี่สิบสองเมตรแต่ลึกเนี่ยประมาณสิบสองเมตรนี่เพิ่งตัดต้นไม้ออกไป นะ นี่ฮะเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่นะครับ แล้วก็ร่มรื่นมากคนใน มี รักษาความปลอดภัยอย่างดีนะฮะแล้วก็บ้านเนี่ยเป็นทรงแบบนี้เขาเรียกว่าทรง สไตล์แบบปัญญานะ ปัญญา คล้ายๆกับไอ้โมเดิร์นนะนะแต่ดัดแปลงนะฮะดัดแปลงนิดนึงเอาเป็นว่าสไตล์ปัญญาแล้วกันนะผสมผสานกันหลังคามุงด้วยกระเบื้อง นะอย่างดีเลยนะฮะนักพื้นที่ของบ้านนะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบตารางเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูเยี่ยมชม ภายในบ้านนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะมีภาพนิ่งให้ให้ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับนะฮะลูกค้าดูด้วยในทางเข้านะ ทางเข้าบ้านเขาทำอย่างนี้แล้วก็เป็นประตูเหล็กข้างนี้ นี่ประตูเหล็ก นะฮะ เข้ามาพื้นที่ใช้สอยของดินเนี่ยก็คือเจ็ดสิบ นะฮะ เจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับก็ไม่ถึงงานนะครับ ไม่ถึงงานแต่ว่าดินเนี่ยเดี๋ยวนี้นะเวลาเราซื้อนะ พูดแบบบ้านๆนะคนบ้านๆนะเวลาเราซื้อนะร้อยตารางวานะโหก็เกือบ สี่ห้องอ่ะสี่ห้องถ้าเป็นห้องบ้านเรานะ นี่พูดธรรมดาเลยนะฮะเนี่ยเรามาดูด้านหลังก่อนก่อนเข้าในบ้านนะลองดู มีสระน้ำอยู่ด้วย พื้นที่ใช้สอยเนี่ย สามารถ เดินรอบบ้านได้เลยนะ ส่วนตัวบ้านเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวบ้านเนี่ย พื้นที่ของบ้านอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบตารางเมตร นี่ลักษณะด้านข้างนะด้านข้างฝั่งด้านซ้าย ทำสไตล์แบบโมเดิร์นจะบอกว่าโมเดิร์นก็ไม่ได้นะ ดัดแปลงมานะผสมผสานแบบปั้นหยานะ อันนี้กิติใช้ความรู้ที่อยู่ในเกี่ยวกับบ้านนิดหนึ่งนะมาบอกเพื่อนๆนะอันนี้คือสระน้ำ สระน้ำเรามีสระน้ำส่วนตัวด้วยนะเห็นไหมครับท่านผู้ชมดูนะ นะทำเป็นบ้านพักตากอากาศมีแอร์ด้วยนะครับมีแอร์ด้วยบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวมี นะนี่ ให้ดูสภาพของตัวบ้านก่อนถือว่ายังดีอยู่ครับเพราะว่าอยู่อาศัยมาไม่ถึง อ่า ประมาณสิบปีเองนะสิบกว่าปีเอง เนี่ยคืออันนี้คือช่วงช่วงหน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน นะสภาพหน้าบ้านมีทำแบบคล้ายๆกับนะหลังคายื่นออกมานอกตัวบ้าน นี่
อลิเซียนิวชาร์จแบตที่มาม่านี่
ไม่วิ่งตามแล้วอ่ะ อันนี้ฝั่งฝั่งด้านทหารหน้าตัวบ้านก็เป็นฝั่งด้านซ้ายนะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่าคนไหนที่ติดตามกิติอยู่นะฮะ ต้องการบ้านทำเป็นที่พัก ที่อยู่อาศัยนะฮะก็ทักมาหลายครั้งแล้วหลายคนแล้วทักต้องการบ้านแบบที่อยู่อาศัยเอา ง่ายๆเลยนะฮะ ใกล้ๆกับ นะตรงนี้บอกข้อดีของบ้านก่อนนะดูหูนะฮะ เนี่ยข้อดีของบ้านนะฮะหนึ่งเวลาเราออกจาก บ้านจากเขาน้อยวิลเลจเนี่ยนะฮะก็อยู่ประมาณ เนื้อที่ เอาเนื้อที่บ้านก่อนนะเจ็ดสิบเก้าตารางเมตรแล้วก็ ตารางวาขอขอโทษทีเจ็ดสิบเก้าตารางวาแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสามสิบตารางเมตรนะครับนี่คือสภาพบ้านยังดีอยู่เลยนะฮะ ทุกอย่างดีหมดเลยมีสนามตรงนี้จะมีสนามสนามหญ้าอยู่ถือว่าใช้ได้เลยพื้นที่กว้างๆนะครับ นี่คือบรรยากาศไปในห้องถือว่าห้องรับแขกนะครับเป็นห้องกว้างขนาด หกคูณหกเมตรนี่ฮะนี่ก็จัดห้องไว้ นี่เห็นไหมครับ เป็นทรงโค้งนะทรงโค้งตามรูปตัว ตัวห้องนะฮะตามก็จะโค้งทรงโค้งไว้ แล้วมีหน้าต่างนะครับหน้าต่างนี่การมีเหล็กดัดอะไรพร้อมเสร็จสรรพเลยสวยงามแล้วมุงลวดอะไรเรียบร้อยเลยฮะนี่ก็มี อย่างที่เห็นนะนี่คือผ้าม่านที่ก็เวลา เนี่ยลองดูตัวอย่างนะผมให้ดู นี่ นี่ฮะนี่คือ ลักษณะการใช้งานของเขานะฮะนี่ฮะเห็นหลังคาเลย หลังคาเนี่ยปู มุง หลังคาพื้นฝ้าเพดานเนี่ยรู้เลยว่าเขาใช้ ซีเมนต์บอร์ด แล้วก็โชว์ โชว์นี่เลยฮะโชว์คานด้วยเห็นอยู่ นะ ก็เรียกโชว์รอดแล้วก็คานนี่คือลูกเล่นนะฮะลูกเล่นของเขาเพื่อความสวยงามนี่คือบรรยากาศของห้องรับแขกนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนครับ จริงๆแล้วผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ได้นะครับภาพนิ่งมันจะสวยกว่าแต่ผมต้องการให้เห็นบรรยากาศของของของตัวบ้านจริงๆฮะอ่าผมให้ดูนะครับนี่ นะ นี่คือห้องครัวครับเข้ามาถึงมองซ้ายมือนะฮะเป็นช่องทางเดินอยู่ก็เป็นห้องครัวเขาถือว่าทำดีนะฮะห้องครัวทำดี นะนี่ห้องครัว ขนาดหน้ากว้างนะฮะก็หกเมตรนะฮะพูดผิดนะฮะขนาดหน้ากว้างก็คือสามเมตรนะครับสามเมตรคือลึกลึกมาที่ ที่อยู่ตรงเนี้ยที่กิติยืนเนี่ยก็คือหกเมตรก็มี นี่เนี่ยเราก็สามารถมาตกแต่งได้เลยฮะมีเคาน์เตอร์มี นี่ฮะอยู่ข้างหมดเลยทั้งนี้นี่คือ ห้องครัวสามเมตรคูณหกเมตรนะฮะกว้างขวางประมาณนะท่านผู้ชมแล้วเรามาดูเยี่ยมชมนะถัดไปก็จะเป็นห้อง ห้องนอนเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับประตูมาดูประตูก่อนเป็นประตูบาน บานลูกฟักเป็นลูกเฟี้ยมนะ นะลูกเฟี้ยมโอ้โหมามามา จะมายืนดูด้วยอ่านี่ นี่เป็นประตูเฟี้ยมสูงสองเมตรนะครับ นะสองเมตรบานก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เซนความกว้าง ความกว้างเข้ามาถึงเปิดประตูนะฮะนี่ผมผมรีวิวแบบนี้คือให้เห็นแบบเหมือนกับผมรีวิวบ้านน็อกดาวน์เลยนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นภาพนิ่งก็ได้มันจะสวยเดี๋ยวผมพูดเพื่อนๆก็มองไม่ออกนะฮะผมก็รีวิวแบบนี้คือให้เห็นเลยว่านี่ห้องนอนห้องใหญ่แล้วทีนี้เข้ามาถึงนะครับเปิดประตูก็ ลักษณะทุกอย่างที่อยู่ในห้องไหนไหม เราสามารถมาตกแต่งเองได้นะฮะจะตกแต่งยังไงก็ได้นะครับ บ้านพร้อมที่ดิน ถือว่าหัวมุมแปลงสวยด้วยนะฮะเข้าในหมู่บ้านโครงการก็เจอบ้านเลยไม่ต้องเข้าไปในลึกๆนะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นนี่คือบรรยากาศภายในห้องนอน นะครับนี่บรรยากาศภายในห้องนอนนะครับ ห้องที่หนึ่งห้องนี้ก็ประมาณอ่าสี่เมตรคูณ ห้าเมตรนะครับเป็นห้องนอนขนาดใหญ่สี่เมตรคูณห้าเมตร เดี๋ยวในห้องนอนนี้ก็จะมีห้องห้องส้วมนะฮะห้องน้ำขอโทษนะใช้ศัพท์ผิดนิดนึงห้องน้ำแล้วกันนะนะห้องน้ำภายในห้องน้ำ นี่ นะห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ก็คือสองเมตรคูณสองเมตรนะครับนะมี สุขภัณฑ์อย่างดีเลยครับทำดีมากครับห้องน้ำกว้างขวางสองเมตรคูณสองเมตร นี่ฮะสภาพยังดีหมดทุกอย่างเลยครับเพราะว่าบ้านเนี่ยโครงการบ้าน ของน้อยวิลเลจเนี่ยก็ เริ่มทำเริ่มมีโครงการตั้งแต่ปีห้าสองนะฮะ บ้านหลังนี้อยู่มาประมาณ อ่าไม่ก็ประมาณเกือบสิบปีแล้วล่ะนะฮะถือว่าสภาพบ้านดีทีนี้เราเดี๋ยวจะไปตูไปดูห้องนอนสองห้องนะครับซึ่งเข้าไปต้องใช้ผ่านประตูบานนี้ไปก่อนนะ ก็จะเจอห้องน้ำก่อนนะฮะห้องน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าห้องน้ำนะอันนี้ห้องนอนห้องที่สองนะฮะอันนี้คือล็อกไว้ผมขอโทษด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศหน้าห้องน้ำแล้วก็หน้าห้องนอนแล้วก็ถัดไปมองทางด้านขวาก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะ อันนี้ถือว่าห้องนอนขนาดเล็กนะครับ อ่าสองเมตร ผมดูแล้วนะฮะสามเมตรนะฮะสามเมตรคูณ อ่าก็จะทำลูกเล่นหัวมุมอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะเอาเป็นว่าประมาณสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับ นี่ฮะ นี่คือบรรยากาศภายในห้องผมเล่นช้าๆเลยนะผมเล่นช้าๆเลยนะฮะ นี่ นี่คือบรรยากาศภายในห้องนอน ห้องที่สอง ส่วนห้องที่สามน่ะไม่สามารถเข้าไปดูได้ก็เหมือนห้องนอนห้องที่สองนะครับ นี่ลักษณะของห้องนะ นี่คือห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะครับเป็นห้องน้ำรวม สองห้องนอนนะก็ออกจากห้องนอนก็มาห้องน้ำตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำรวมนะห้องน้ำนี้นะขนาดสองเมตรคูณ อ่า สองเมตร ห้าสิบนะครับขนาดสองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบห้องน้ำห้องนี้นะฮะโอเคครับ สวัสดีครับ ThaiTime Channel ครับกิติวันนี้เอาที่ดินและบ้าน ถือว่าสวยทั้งดินสวยและบ้านสวยนะขายบ้านพร้อมที่ดิน ขายเร่งด่วนครับท่านผู้ชม ขายเร่งด่วนหากคนไหนดูคลิปกิติอยู่ดูช่อง ThaiTime Channel อยู่อย่าลืมติดต่อ add ไลน์กิติมาเลยครับกิติเปิดแมสเพราะว่ากิติอยู่ใน ในห้องคนเดียวนะเป็นห้องรับแขกนะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะฮะนี่คือที่ดินแปลงสวยพร้อมบ้านนะครับขายยกเลยราคาสามล้านบอกตรงๆในคลิปวิดีโอเลยต่อรองได้อีกครับผมบอกตำแหน่งนิดหนึ่งครับอยู่ในตำบลหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะบอกลักษณะข้อดีของที่ดินก่อนนะครับ ที่ดินนี้เป็นที่ดินพร้อมบ้านในโครงการเขาเขาน้อย วิลเลจนะครับ search ดูใน Google Map ได้นะครับอยู่จุดเด่นก็คืออยู่ใกล้กับตลาด ไดโนเสาร์แค่ประมาณไม่ถึงกิโลนะครับขับรถประมาณ สี่ สี่กิโลก็ถึงริมทะเลแล้วครับนะแล้วก็อีกอย่างนะครับสิบนาทีขับรถถึงเลยครับถ้ารถไม่ติดนะบอกก่อนไม่ใช่ไปแช่ติดอยู่ไฟแดงแล้วขยับขยื่นไม่ได้นั้นเกินแน่ๆครับแต่ถ้าขับลื่นไหลไปก็ประมาณ สี่กิโลสิบ ให้สิบนาทีแล้วกันขับรถถึงแน่ๆครับนะฮะนี่คือที่ดินพร้อมบ้านแปลงสวยนะครับอ่าเพื่อนๆสนใจก็ อย่าลืม แอดไลน์มาเร่งด่วนเลยขายถูกต่อรองได้นะพร้อมโอนนะครับพร้อมโอนแล้วก็รายละเอียดเนี่ย ทักไลน์เข้ามาคุยกับกิตินะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ดินและบ้านแปลงสวยครับ